สปันสวยมาก สวยงามมากเหมือนเมืองนอก แล้วอากาศก็เย็นสบาย <laughs> เย็นสบายจนหนาว เวลามาสปันต้องพยายามปล่อยตัวปล่อยใจให้ช้าลง เพราะที่นี่ทุกอย่างดู slow life ไปหมดเลย slow อย่างนี้ แต่ก็ดีเหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนจริงๆ Princess Vlog อี พี นี้ทูลกระหม่อมพาทุกคนเที่ยวเมืองน่ารักสุด slow life กับสปัน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เขาว่ากันว่าสปันคือสถานที่สำหรับคนอยากพักผ่อนจริงๆ มาทิ้งชีวิตอยู่กับสายลม เสียงน้ำและหุบเขา ให้ธรรมชาติช่วยฮีลใจ กับเมืองที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง หวังว่าสปันจะใจดีกับทูลกระหม่อมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านสปัน เป็นวัดเก่าแก่กลางหุบเขา เห็นวิวภูเขาเป็นชั้นๆ แบบนี้เลย ก่อนจะไปเที่ยวแวะไหว้พระทำบุญกันก่อน
สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง
ท่านพระเจ้าอาวาสเหรอคะ
จ้ะ
อ้าวแล้วมีพระกี่องค์แล้วที่นี่
มีองค์เดียว
มีท่านองค์เดียวเหรอคะ
ใช่มีองค์เดียว
โอ้ แล้วอยู่มานานแล้วหรือยัง
อยู่มาหกพรรษาแล้ว
แล้วท่านได้เป็นพระมากี่พรรษาแล้วคะ
เป็นมาแปดพรรษาจ้ะ
แต่พรรษาก็ได้เป็นเจ้าอาวาสเลย
ใช่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีพระ
เพราะไม่มีใครมาอยู่
ใช่ก็ความ
อ๋อแล้วธรรมดาไม่มีพระที่นี่เหรอคะ
ไม่ค่อยมีพระมาบวชจ้ะ
วัดนี้มีนานหรือยังหรือหรือเพิ่งมี
วัดสร้างมาแต่ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า
คือนานมากแล้ว
ใช่
ทำบุญเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดินไปหยุดเวลาที่คาเฟ่ใครมาสปันก็ต้องมาที่นี่ ไปกันเลย The hills are alive with the sound of music สวยมาก สวยงามมาก เหมือนเมืองนอก แล้วอากาศก็เย็นสบาย <laughs> เย็นสบายจนหนาว ตอนนี้พาน้องมาด้วย น้องแต่งตัวผิด แล้วอันที่จริงน้องเป็นชาวกรุงเทพ แต่ที่น้องคิดว่ามาต่างจังหวัดแล้วจะร้อน ก็เลยแต่งชุดแบบนี้ น้องชื่อ Ariel Little Mermaid น้องคนนี้ชื่อ R เขาก็คิดว่ามันจะร้อนเลยหนาวเลย สวยงามมากเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ เห็นทุ่งนาเห็นน่าจะเป็นโรงแรมแล้วตรงเนี้ยแล้วก็น่าจะเป็นโรงแรมสร้างแบบต่างๆกันนี่สร้างแบบมาลดีฟนี่สร้างแบบสวิตเซอร์แลนด์เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ตรงนั้นก็คง slow life น่าจะไปมาก็ยาก สวัสดีค่ะเรามาที่นี่เราต้องสั่งอะไรเนี่ย
ถ้าเป็น signature ของทางร้านก็จะเป็นท้องนาสะปันค่ะ ให้หนูไปดูได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ท้องนาสปันไม่เห็นมีตรงนี้มีไหม
ตรงนี้ไม่มีเมนูค่ะ
มันเย็นหรือร้อน
เป็นเย็นค่ะ ท้องนาสะปันก็จะมีเป็นน้ำส้มกับชาเขียวอะค่ะ เพราะจะเป็น layer ของทางหมู่บ้านสะปันมีท้องนาสีเขียว แล้วก็จะมีแสงแดดพระอาทิตย์เข้าลงมา ถ้าเป็นเมนูร้อนก็จะเป็นมัทฉะลาเต้อะไรคาปูชิโน่ร้อน มอคค่าร้อนอเมริกาโน่ร้อนค่ะ
อืม
ลาเต้
เอาลาเต้มานะแล้วก็เอาสตรอเบอรี่โซดาก็ได้แล้วชื่อร้านหยุดเวลาคือวิวสวยจนอยากหยุดเวลาหรือไง
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะทุกคนมาที่นี่ก็ต้องการหยุดเวลาเพื่อจะดูบรรยากาศและก็ทิวทัศน์ที่นี่อะค่ะ แล้วพระองค์ท่านจะดริปกาแฟด้วยไหมคะ เป็นกาแฟของที่น่านนี่แหละค่ะ
เอาเลย เรากำลังทำกาแฟเอง ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ได้
<laughs>
กาแฟน่าน
เป็นเมล็ดกาแฟของที่นี่ค่ะ ที่น่านนี่ค่ะ
local กาแฟ แล้วที่นี่ทำอะไรกันบ้างรายได้ของที่นี่เป็นอะไร
ส่วนมากชาวบ้านก็จะทำไร่ทำสวนค่ะ แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เลยโอ้โหเยอะเลยเทลงไปเลย
เคทั้งหมดเลยค่ะ
เทน้ำร้อนลงไป หอมมาเร็วมากเลย มันก็หอม ไม่เปรี้ยวมากรสดีและราคาไม่แพงด้วย
Put your lips on mine. I love it when we hide.
เวลามาสปันต้องพยายามปล่อยตัวปล่อยใจให้ช้าลงเพราะที่นี่ทุกอย่างดู slow life ไปหมดเลย slow อย่างนี้ แต่ก็ดีเหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนจริงๆ
But I'll be safe in your arms, like the light in the day never part. I'm looking out.
เหมือนเมืองนอกนะหมู่บ้านมีคนน้อย แหล่งโอโซนที่ดีต้องที่สปันโอ้อากาศดีมากเลยสวยงามมากข้างล่างนั่นเป็นลำธารลำธารมาจากภูเขาน้ำไหลเอื่อยๆอย่าง slow life บอกแล้วมันต้อง slow life น้ำไหลเอื่อยๆแบบ slow life แล้วคนที่อยู่สองข้างลำธารนี่ก็ slow life แต่ช่วงเย็นก็อากาศเย็นสบายใส่แจ็คเก็ตแบบหนาๆก็ไม่ร้อนอากาศดีมากเลยความจริงก็ควรจะมาเที่ยวน่านเพราะเราจะต้องโปรโมทเมืองรองนะคะน่านก็เป็นเมืองรองที่ได้รับการโปรโมทแล้วก็แบบว่าคนมาเที่ยวเยอะทุกคนถาม ChatGPT ว่าสะพานสปันอากาศดี แค่ไหน ChatGPT ตอบว่าอากาศโดยรวมมักได้รับคำชมว่าสดชื่น บริสุทธิ์ มีหลายเหตุผลที่ทำให้สะพานและหมู่บ้านแห่งนี้ ได้รับการยกย่องว่าอากาศดี เช่น หลายรีวิวพูดถึงการสูดอากาศโอโซน เป็นอากาศบริสุทธิ์นะคะ มีธรรมชาติโอบล้อม มีแม่น้ำ ราวเขา ป่า ต้นไม้ วิวภูเขา สายน้ำ อากาศเย็น สะอาด และระบายตัวดี ไม่อัดแน่นเหมือนเมืองใหญ่ โอเค ถ้าไปช่วงเช้า โดยเฉพาะหน้าหนาว หลายคนบอกว่าจะมีหมอก อากาศเย็น และมีบรรยากาศธรรมชาติแบบชิลๆ ซึ่งต่างจากเมืองใหญ่ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากกว่า โอเค ChatGPT เขาก็แนะนำให้มาตอนเช้า แต่คุณหม่อมไม่ว่าง ก็เลยต้องมาตอนเย็น <laughs> ไม่เป็นไร มาตอนเย็นก็ดี พอกับมาตอนเช้ามันก็มืดๆเหมือนกัน เอาหนึ่งสองสาม Let's go. เย็นแล้วเริ่มหิวเดินเข้าไปถนนคนเดินกัน ที่นี่เป็นไฮไลท์เฉพาะช่วงหน้าหนาวจะมีชาวบ้านมาขายของแบบนี้ โอเคขอบใจค่ะ
ค่ะ เป็นกระเป๋าถักเชือกฟอกนะคะ
กระเป๋าถักเชือกใช่ไหม
อันนี้เป็นลายดอกกุหลาบค่ะ แล้วส่วนอันนี้เป็นผ้าสำหรับคาดผมนะคะ
อ๋อโอเคโอเคกระเป๋าแบบนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะได้คาดผมของน่ารักมาก หินนำโชคเหรอนำโชคนำโชคแค่ไหน <laughs> ขอบใจมาก
ตรงนี้จะเป็น Peridot ครับผม
บริดอท
ใช่
โอ้ ไม่รู้มันให้อะไรอ่ะ
Peridot นี้จะได้เรื่องอ่าป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้
โอ้ดีดีช่วงร้อนจะได้ไปไป ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ ขอบใจค่ะอุ้ยนี่มีหนอนด้วย ขอร้องเพลงเพราะมากค่ะ ขอบใจมากอะไรคะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแอปหมูค่ะ
เป็นแอป
แล้วก็จะเป็นลาบคั่วแล้วก็เป็นงา
อืม อืมโอเค อาหารพื้นเมืองนี่อะไรปีปูนา ไข่ข้าว <laughs> อ่าโอเคค่ะ
กาแฟครับ
กาแฟจากน่านเหรอ
มาครับผ่านเมื่อกี้เนี่ย
อืมอืมอืม การมาเที่ยวสะปันครั้งนี้ของคุณหมอต้องบอกว่า slow life สมคำร่ำลือ การันตีว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนสปันเป็นตัวเลือกที่ดี ลองหาเวลามาเที่ยวน่านสัก สี่ห้า วัน เที่ยวตั้งแต่ในตัวเมืองไล่ขึ้นมาเส้นทางก่อนถึงสปัน สวยน่าเที่ยวทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนยอดฮิตอย่างถนนหมายเลขสามไร่ปางแกะ กิวม่วง จุดเช็คอินถ่ายรูปกับน้องแกะ จุดชมวิวบาหลี เป็นประตูสวรรค์คล้ายกับของเกาะบาหลี มีโกโก้แวลลี่ใครเป็นสายโกโก้ สายช็อกโกแลต lover ห้ามพลาด แล้วก็วัดศรีมงคล สายมูและนักท่องเที่ยวไปกันเยอะมากๆ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมาน่านอีก จะหาเวลาเที่ยวให้นานกว่านี้ และจะไปเก็บที่เที่ยวต่างๆ ให้ครบเลย วันนี้ไปแล้วขอตัวไปทานก่อน bye bye bye.